เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาว Patteera Sangmanee ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards ระดับชาติครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ประเภทความพิการทางสติปัญญา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ดิฉันขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ในชีวิตข้าราชการครูของดิฉัน เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ด้วยคติประจำใจที่ว่า Teaching is a work of heart สอนด้วยใจไม่ใช่สอนด้วยหน้าที่ ตลอดระยะเวลากว่า 3 ปี ที่ดิฉันเปลี่ยนบทบาทหน้าที่จากนักกายภาพบำบัด สู่ข้าราชการครูในโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ดิฉันมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครู ยึดมั่นตามหลักการครองคน ครองตน และครองงาน น้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นหลักในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และคุณค่าต่อสังคม จากผลการปฏิบัติงานทำให้ดิฉันได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับ 2 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันการแสดงละครคุณธรรม บกพร่องทางสติปัญญา ไม่กำหนดช่วงชั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับคัดเลือกเข้ารับทุนฝึกอบรมด้านการศึกษาพิเศษของศูนย์ซีมิโอเซน ประจำปี 2563 ประเทศมาเลเซีย ในหลักสูตร Behavior Modification for Children with Special Educational Needs ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดผลงานวิจัยในชั้นเรียน จากกิจกรรมประกวดสื่อและนวัตกรรมงานวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับการเผยแพร่ผลงานวิจัยในเอกสารประกอบกิจกรรมและเว็บไซต์โรงเรียน และผลงานด้านการเป็นวิทยากร ให้ความรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เรื่องแนวทางการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 5 องค์ประกอบ ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา วิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการรักษาด้วยความร้อน ความเย็น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมผลงานด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยมตามหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันได้กำหนดสัดส่วนสาระการเรียนรู้ และพัฒนาหลักสูตรรายทักษะตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่คำนึงถึงศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ดิฉันจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล โดยร่วมวางเป้าหมายพัฒนาการของผู้เรียนในแต่ละปีการศึกษาร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อการส่งเสริมพัฒนาได้ตรงตามความถนัด และตามศักยภาพสูงสุดของผู้เรียน ด้านความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ ดิฉันทำการสำรวจความพร้อมของสื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์ประกอบการสอน เครื่องอำนวยความสะดวกในห้องเรียนอยู่เสมอ เพื่อให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา ดิฉันจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการบูรณาการตามหลักสูตร นำกระบวนการ Active Learning เข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตรงตามทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตที่ดี ดิฉันจะให้ความสำคัญในเรื่องแรงจูงใจของการสร้างบรรยากาศเชิงบวกอยู่เสมอ เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้แสดงความคิดเห็นในชั้นเรียน อาจมีนำเสนอหน้าชั้นเรียนบ้างสำหรับผู้เรียนที่สามารถปฏิบัติได้ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆ ฝึกการพัฒนาด้านความเป็นผู้นำที่ดี กล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจด้วยตนเอง ใช้สื่อที่ดี และมีประสิทธิภาพตามความเหมาะสมความแตกต่างของผู้เรียน ดิฉันใช้การสังเกตและจดบันทึกพฤติกรรมของผู้เรียนอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับผู้เรียนทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สร้างบรรยากาศในห้องเรียนเปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้ ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Play and Learn มีการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้จากสื่อวิดีโอใน YouTube ใช้คำถามก่อนเรียน มากระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด และพร้อมที่จะเสนอแนวความคิดของตนให้ผู้อื่นทราบ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ดิฉันนำผลการพัฒนาการจัดการชั้นเรียนที่สามารถออกแบบการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีระบบ และมีขั้นตอนตามหลักวิชาการ มีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้ความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการบูรณาการด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือมีเหตุผลในการทำผลงาน พอประมาณในการใช้อุปกรณ์ และบริหารจัดการเวลาของตนเองในการทำงาน ทั้งหมดนี้คือการนำเสนอผลงานของดิฉัน ที่มีความตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบตามศักยภาพของตนเอง และเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติสืบไป ขอบพระคุณค่ะ